สวัสดีค่ะทรายค่ะ ถ้าพูดถึงสกินแคร์ในกลุ่มของวิตามินซีที่ใส่ใช้ต่อเนื่องมาหลายชิ้นมากๆนะคะ ต้องยกให้หลอดนี้เลย นี่ก็คือ Melano CC Essence ค่ะสำหรับแบรนด์ Melano CC นะคะ เขาเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นของเขานะคะ จะมีส่วนผสมของวิตามินซีบริสุทธิ์ที่จะช่วยผิวเราทั้งกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำรอยสิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ ซึ่งในญี่ปุ่นนี่คือฮิตมากนะคะ ได้รางวัล แอดคอสเมติดต่อกันหลายปีซ้อนแล้วค่ะ โดย Melano CC นะคะ เขาผลิตโดยบริษัท Rohto Pharmaceutical ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทยาอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของส่วนผสมค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ฮิตที่สุดขายดีที่สุด แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของแบรนด์ Melano CC ก็คือ Essence หลอดนี้ที่ใช้ต่อเนื่องมาเนี่ยแหละค่ะ โดยต่อมาเขาก็ค่อยๆทำการแตกลายนะคะ เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาจนครบขั้นตอนการดูแลผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นน้ำตบเป็น essence อันนี้นะคะ เป็นครีมบำรุง รวมถึง sheet mask ก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทรายเนี่ยเคยรีวิวแบบครบขั้นตอนของเขาไปแล้ว สามารถย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ที่จะมาอัปเดตให้ฟังกันเพราะว่าเขาออกไอเทมใหม่อีกแล้วจ้า เป็นนี่เลยน้องกระปุกเหลืองนะคะ นี่คือ Melano CC Brightening Gel ค่ะ จัดอยู่ในขั้นตอนของ Moisturizer บำรุงผิวเราให้ชุ่มชื้นนะคะ ก็จะเหมือนกับตัวครีมค่ะ แต่ว่ามาในลักษณะของเนื้อเจลที่มีความบางเบาซึมไวสบายผิวนะคะ ก็จะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนผิวมันผิวผสมค่ะ แต่ว่าผิวธรรมดาถึงผิวแห้งแบบทรายเนี่ยใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับวันอากาศร้อนๆที่เราแบบไม่อยากทาอะไรที่มันเหนอะหนะค่ะ ในเรื่องของส่วนผสมน้องใหม่กระปุกเหลืองอันนี้ยังคงคอนเซปต์ส่วนผสมหลักเหมือนกับพี่ๆที่ออกมาก่อนหน้านะคะ สิ่งที่ต้องมีแน่นอนเลยก็คือวิตามินซีค่ะ ซึ่งในกระปุกนี้บอกเลยว่าใส่มาถึงสองอย่างด้วยกันนะคะ ตัวแรกที่ใส่มาเป็นตัวหลักเลยก็จะเป็น Ascorbyl Glucoside หรือว่า เอ เอ ทู จี นะคะ ตัวนี้เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความเสถียรสูงมากค่ะ ซึ่งเขาใส่มาเนี่ยเข้มข้นเลยนะ อยู่ในลำดับห้าของส่วนผสมรองจากสารให้ความชุ่มชื้นนะคะ และตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามินซีบริสุทธิ์ค่ะ Ascorbic Acid หรือว่าวิตามินซีที่อยู่ในฟอร์มธรรมชาติที่จะทำงานในผิวเราได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนผสมหลักที่เราจะพบได้ในผลิตภัณฑ์ Melano CC ทุกตัวเลยนะ โดยวิตามินซีเมื่อเขาทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะช่วยผิวเราเนี่ยกระจ่างใสลดเลือนพวกปัญหาจุดด่างดำรอยสิว เพราะว่าเขาเข้าไปยับยั้งกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานินนั่นเองนะคะ แถมวิตามินซีเนี่ยยังช่วยกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยสังเคราะห์คอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ส่วนผสมหลักตัวต่อมาคือวิตามิน E Tocopherol Acetate ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเสริมการหมุนเวียนของเลือดใต้ผิวนะคะทำให้ผิวมีความเรียบเนียนและยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองค่ะ และในความพิเศษนะคือ Melano CC Brightening Gel กระปุกเนี้ยเขามีการใส่สารใหม่เพิ่มมาด้วยนะคะ จะเป็นสารสกัดที่ได้จาก Japanese Cherry ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราดูอิ่มน้ำมีความเปล่งปลั่งค่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะที่เสริมมาในเรื่องของความเป็น brightening ก็คือสารสกัด จาก Alpinia White ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบพืชตระกูลขิงข่านะคะ ซึ่งเขาจะเข้าไปช่วยในการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน มันก็จะไปเสริมการทำงานของวิตามินซีสองตัวที่เซนเล่าไปก่อนหน้าค่ะ Brightening Gel กระปุกนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ Mineral Oil นะคะ แต่ก็มีส่วนผสมของน้ำหอมอยู่นะ เป็นกลิ่นแนว citrus นะคะ ซึ่งกลิ่นที่ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจากสารสกัดของเลมอนเข้มข้นค่ะ ซึ่งจะเป็นกลิ่นแนวที่แบบให้ความรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายตอนที่ทา แต่ว่าใครที่แบบผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเซนก็แนะนำว่าลอง test ทาจุดอื่นก่อนแล้วค่อยใช้ที่หน้าก็ได้เพื่อความสบายใจค่ะ มาดูลักษณะ texture กันค่ะ เปิดฝามาจะเห็นเป็นเนื้อเจลสีขาวขุ่นแบบนี้นะคะ คือน้องมีความเหลวฉันไม่กล้าเอียงกระปุกมากนะ เดี๋ยวหก แตะเนื้อให้ดูแล้วกันนะคะ เนื้อจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ เป็น watery gel นะคะ มีความแบบเด้งๆยุ่นๆ ปาดปื๊ดลงไปนะคะ เนื้อของเขาจะมีความใสลื่นแล้วก็เกลี่ยไปบนผิวได้ง่ายมากค่ะ ซึมผิวนี่คือค่อนข้างไวนะคะ แต่ในความบางเบาที่เห็นนะ จะรู้สึกเลยว่าผิวมีความแบบชุ่มๆ แล้วก็ผิวจะมีความนุ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบให้ดูจะเห็นเลยว่าผิวด้านที่ทาเนี่ยดูมีความแบบฉ่ำมีความอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ซึ่ง texture ที่มีความบางเบาแบบนี้ค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับคนผิวมันที่ค่อนข้างเป็นสิวได้ง่าย เพราะว่าเนื้อที่มันบางเบามันก็จะลดในเรื่องของการเกิดการอุดตันนั่นเอง วิธีการใช้ brightening gel นะคะ ก็จะอยู่ในขั้นตอนของ moisturizer คือหลังลงเซรั่มนั่นเองค่ะ โดยถ้าใครต้องการเห็นผลลัพธ์ในเรื่องความกระจ่างใสให้ชัดเจนใส่แนะนำว่าใช้คู่กับ essence หลอดนี้นะคะ จะดีงามมาก โดยการที่เราเนี่ยลง essence ก่อนนะคะ จากนั้นก็ทาตามด้วย brightening gel แล้วก็ตามด้วยกันแดดปกติได้เลยค่ะ ซึ่งลักษณะเนื้อเจลแบบนี้นะคะ เวลาที่ทาลงไปบนผิวเนี่ย มันจะไม่ layer เนื้อที่ค่อนข้างหนักเกินไปทำให้ผิวของเรามีความเบาสบาย ก็จะลดในเรื่องของการเกิดการอุดตันนะคะ ดีมากๆสำหรับคนที่ผิวมันหรือว่าช่วงนี้ที่เราต้องใส่หน้ากากอนามัยอะค่ะ การที่ทาสกินแคร์เนื้อไม่หนักเกินไปเนี่ย มันก็จะช่วยลดการเกิดสิวได้นั่นเองนะคะ โดยน้องกระปุกเหลืองอันนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ ซึ่งเทคนิคที่อยากฝากไว้คือ อย่าทาบำรุงแค่หน้าทุกคนลูบน้องลงมาที่คอแล้วเผื่อเนินอกนิดนึงค่ะ เพราะผู้หญิงอย่างเราใส่ชุดโชว์ผิวแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ การที่เราบำรุงให้กระจ่างใสแค่หน้าแล้วคอคนละสีมันก็จะดูไม่งามนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลืองหรือเปล่าจะบอกว่า กระปุกนึงเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมเลยนะคะ มาในราคาแค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ดังนั้นไม่ต้องกลัวเปลืองหรอกคนทาได้ทั้งหน้าและตัวไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองผลิตภัณฑ์ของ Melano CC หาซื้อง่ายมากๆค่ะ มีที่ Watsons ทุกสาขานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย